สวัสดีครับ กับผมช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบาย การ ต่อ บอร์ดแปลงนะครับ บอร์ดจีนกับเครื่องซักผ้าของ Hitachi นะครับ หลายท่าน เคยเห็นคอมเมนต์ถาม ว่าต่อกับบอร์ด Hitachi ต่อยังไงนะครับ พอดีเครื่องนี้ เป็นเครื่องที่ทำให้ลูกค้ามาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับ พอดีตัว pressure เสียนะครับ ก็เลยนำมาซ่อมนะครับ ได้โอกาสก็เลยถ่ายให้ชมกันนะครับ ตัว ของ Hitachi นะครับ ใช้บอร์ดเป็นรุ่น XN ตอง 9 นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวบอร์ดเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค การต่อไฟ นะครับ การต่อไฟก็ สายไฟเข้านะครับ ก็จะเป็น2เส้นนี้ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหากันหรอกครับ คือ คนใช้งานที่ว่าพอดูวงจรเป็นก็จะต่อเป็นอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นต่อสวิตช์นะครับ ต่อ pressure 3 สายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต่อสวิตช์ประตูนะครับ เซ็นเซอร์ สายลาย สายมอเตอร์ซ้ายขวานะครับ ต่อให้ถูกค่านะครับ ก็จะมีมางงตรงนี้ ก็ตัว Hitachi มันจะ มีตัว สลับเกียร์โดยใช้ตัวโซลินอยด์ อีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะไม่เหมือนพวก บางรุ่นนะครับที่เป็นของพวกซัมซุงของ LG อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ว่าใช้ตัวโซ ไม่ใช่โซ เป็นตัวใช้ตัวเดนน้ำทิ้งตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ทั้งปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็ปล่อย สลับเกียร์นะครับ ดึงคลัตช์สลับเกียร์เฟืองนะก็สลับเฟืองซักเฟืองปั่นนะครับ ก็ตัวนี้จะต่อในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ตัวเหมือนอธิบายตรงนี้แหละตัวสำคัญ ที่หลายท่านไม่ทราบนะครับ ก็ขั้วแรกฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นการต่อของ ถ้าในตัวบอร์ดเขาเองจะเขียนว่าเป็นต่อเดนนะครับ ต่อเดนก็คือ เราก็ใช้ต่อเดนเลยนะครับ สายตัวนี้ใช้ต่อสายเดนน้ำทิ้งตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้ต่อ ตัว โซลินอยด์ สลับเฟืองซักตัวหนึ่งนะครับ ตรงขั้วเดนนะครับ ต่อ2สายนะครับ เป็นต่อ เดนน้ำทิ้ง ในขั้วของเปิดน้ำทิ้งนะครับ เปิดวาล์วน้ำทิ้ง แล้วก็โซลินอยด์ในการ สลับเกียร์นะครับ สลับเฟือง ซักกับปั่นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นตัว ใส่ตัว ตัวอะไรนะ ตัวโซลินอยด์วาล์วน้ำเข้านะครับ ก็จะต่อเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็จะต่อเป็นโซลินอยด์น้ำเข้านะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะต่อไปสีน้ำตาลนะครับ จะต่อไปที่ มอเตอร์เดนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์เดนตัวนี้ มันจะเป็น3สายนะครับ คือสายแรกจะเป็นตัวปล่อยน้ำทิ้ง สายที่2จะเป็นตัวปิดน้ำทิ้งนะครับ หลักการทำงานของเขาก็คือ ถ้าสาย สีม่วงเนี่ย มีไฟไปจ่ายให้ตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เดน มอเตอร์เดนก็จะหมุน หมุนแล้วก็ไปอยู่ในจังหวะ จะไปหยุดอยู่ในจังหวะของ ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ดึงลูกยางสุดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะครับ จนกว่าจะมีไฟไปจ่ายอีกรอบหนึ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ถึงจะดึง มอเตอร์ถึงจะหมุนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปอยู่ในจังหวะของปิด น้ำทิ้งนะครับ ก็ปิดวาล์วตัวลูกยางวาล์วนะครับ ปิดน้ำทิ้งนะครับ หลักการของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ของผมก็เลยเอามาสีน้ำตาลเนี่ยตัวปิดน้ำทิ้ง ก็เลยเอามาจ้ำรวมกับตัว ปล่อยน้ำเข้านะครับ เพราะว่าลักษณะถ้าเราสั่งปั้นแห้งนะครับ ตัวโซลินอยด์วาล์วเปิดน้ำทิ้ง แล้วก็ตัวสลับเกียร์ทำงานนะครับ สีน้ำเงิน กับสีม่วงนะครับ ก็คือทำงานไปแล้วปุ๊บ พอ เครื่องเติมน้ำเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ คือในขณะที่เครื่องกำลังยังไม่เติมน้ำอ่ะ ตัววาล์วน้ำทิ้งมันยังเปิดอยู่ เพราะว่าตัว ตอนนั้นมันทำงานอยู่ในลักษณะที่ว่า สายสีม่วงมีไฟไปจ่ายให้ตัวเดน ทำงานนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำทิ้งอยู่ แต่ว่า ขณะที่มันทำงาน ในตอนที่มันทำงานเสร็จแล้วนะครับ ไฟพวกนี้มันจะไม่มีแล้ว มันจะไม่ไปจ่ายให้ตัว ปล่อยน้ำทิ้งแล้ว ตัวเดนแล้ว แล้วก็ตัวมอเตอร์ ตัวโซลินอยด์สีน้ำเงินเนี่ย มีการสับเกียร์มาเตรียมซักแล้วนะครับ แต่ว่าตัววาล์วน้ำทิ้งนะครับ มันยังเปิดค้างอยู่ที่ปล่อยน้ำทิ้งอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาผมเลยทำอย่างนี้ เวลา เครื่องปล่อยน้ำเข้านะครับ ก็เลยให้จ่ายไฟไปที่เดนน้ำทิ้งด้วยนะครับ เป็นขั้วของการหมุน เดนน้ำทิ้งอีกรอบหนึ่งเพื่อมาอยู่ในจังหวะที่ว่าปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ ก็ สามารถเก็บน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะทำงานโหมด ซักต่อไปนะครับ ก็จะทำงานสลับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาถามอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ เป็นสเต็ปให้ฟัง เดี๋ยวอ่านในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวเดนน้ำทิ้งนะครับ กับตัว โซลินอยสับเกียร์นะครับ ก็เป็น Hitachi รุ่น SF 80 FJ นะครับ ตัวนี้นะครับ กี่กิโล 8 กิโลนะครับ Hitachi ก็รุ่น FF นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ แปลงๆกันไปนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวเดนน้ำทิ้งของเขาจะเป็น 3 สายนะครับ จะเป็นสายร่วมตัวหนึ่งนะครับ สีดำเนี่ยนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลกับสีม่วงนะครับ ก็จะมี 2 เส้นนี้นะครับ เป็นสาย เปิดน้ำทิ้งตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสาย ปิด น้ำทิ้งตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวเปิด คล้ายๆวาล์วไฟฟ้านะครับสำหรับเปิดตัว ล็อกคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสลับเกียร์ปั่นซักกับปั่นแห้งนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ คล้ายๆเป็นโซลินอยด์นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่เป็นวาล์วนะครับ เป็นเดือย ก็สาย ที่ต่อมาจากด้านบนนะครับ ตัวสายเดนน้ำทิ้งนะ ก็ต่อเข้ากับตัวนี้ด้วย ตัวหนึ่ง ตัวโซลินอยด์ตัวนี้ตัวหนึ่งด้วย แล้วก็ ต่อเข้าตัว มอเตอร์เดนด้วยหนึ่งสายที่เป็น ขั้วสีที่ว่าปล่อย น้ำทิ้งนะครับ แล้วก็สายตัวเดน น้ำทิ้งอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ต่อ ร่วมกับตัววาล์วน้ำเข้านะครับ เมื่อ เครื่องจ่ายน้ำเข้านะครับ ก็จะทำการ ปิดวาล์ว ปิดตัวเดนก็จะสั่งปิดวาล์วน้ำทิ้งด้วยนะครับ ก็จะทำให้น้ำเก็บอยู่ได้ ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะการหมุนของไอตัวมอเตอร์เดนตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะการหมุนที่ว่าหมุนพอหมุนไปถึงจังหวะที่ว่า จังหวะหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดในช่วงของการปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือจะหมุนไปในจังหวะที่ ปิดน้ำสนิทนะครับ แล้วมันก็จะหยุด ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว รุ่นนี้นะครับ ก็รุ่นอื่นใกล้เคียงก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ตัวมอเตอร์ตัวนี้อาจจะ หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่มอเตอร์เป็นโซลินอยด์นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรก็ บางท่านถามว่าต่อยังไงนะครับ บางท่านว่าต่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ผมเลยมา อธิบายให้ฟังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ